ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่เพราะว่าผม kongtab คุงเช่นเคยนะ แล้วก็มาอยู่กับหน้า Steam Profile ของกองแท็บคุงนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนดูราคารหัส Steam เรานั่นเองนะครับสำหรับคนเนี่ยที่อยากขายรหัส Steam แล้วบอกว่าไม่อยากเล่นแล้วอยากขาย แต่ว่าไม่รู้ราคา Steam ตัวเองนะว่าจะขายราคาเท่าไหร่ดี หรือจะมานั่งตีราคาเองแต่ละเกมเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมากนะครับบางทีตีราคาผิดด้วยซ้ำเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาให้ดูวิธีการดูราคา Steam เราแบบไม่ต้องไปคำนวณเองเลยด้วยซ้ำนะครับแค่กดไม่กี่คลิกเนี่ยเราก็จะรู้แล้วนะครับว่ารหัส Steam ของเราเนี่ยกี่บาท อย่างแรกนะครับเข้าไปที่ Chrome ซึ่งเว็บไซต์ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ SteamDB นั่นเองนะครับเป็นเว็บไซต์ส่วนขยายของ Steam ซึ่งบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับวงเล็บว่าทุกอย่างเกี่ยวกับ Steam ไว้หมดเลย กดที่ Sign in ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้เพื่อล็อกอินสำหรับใครที่ล็อกอินอยู่ใน Chrome อยู่แล้วเนี่ยเป็น Steam ใน Chrome เขาจะขึ้นหน้าโปรไฟล์เราให้เราเลือกนะครับแต่ผมมีโปรไฟล์เดียวก็สามารถกดเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลย ส่วนใครนะครับที่ไม่เคยล็อกอินใน Chrome เลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็น username นะครับกับ password เนี่ยให้เราคีย์เข้าไปนะครับคีย์ password อะไรเรียบร้อยนะครับมั่นใจว่าถูกต้องก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะโอเคพอกดเข้าตรงนี้ไม่ต้องยืนยันอีเมลใดๆทั้งสิ้นนะครับมันก็จะวาร์ปมาที่หน้าโปรไฟล์ Steam ของเรานี่เองซึ่งการดูราคา Steam นะครับให้กดมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราทางด้านขวานะครับกดลูกศรลงมา แล้วก็กดที่ Your Calculator นะครับหรือว่าหัวข้อแรกเลยพอกดเข้ามาเนี่ยแล้วก็จะพบกับหน้า Steam ของเราในรูปแบบ Steam ส่วนขยาย ดี บี แล้วนะครับซึ่งแบบนี้อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นไม่ชัดนะครับว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษนะจะไม่เข้าใจนะเพราะมันมีคำศัพท์ที่โดยเฉพาะเยอะแล้วก็กดคลิกขวาที่หน้า Chrome นะครับกด Translate to Thai นั่นเองสำหรับ Firefox ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น หน้าเว็บไซต์อื่นอ่ะก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน Yahoo ก็เข้าได้นะครับ ขอแค่เป็นออนไลน์ก็พอนะเข้าได้หมด มือถือก็ใช้ได้นะครับ SteamDB เนี่ยแค่เห็นแค่นี้ทุกคนก็รู้นะครับ ไม่ต้องให้ผมสาธยายอะไรต่อ ว่าราคาบัญชีของแต่ละคนเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะมันอยู่ที่ด้านขวาของเราเรียบร้อยแล้ว ก็จะเขียนมูลค่าบัญชีของเรามาได้เลยนะครับ ว่าสำหรับการขายเนี่ยคุณขายได้แค่ แปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะ รวมตีราคาอะไรต่างๆ และเหลือ แปดร้อยยี่สิบสาม บาท นี่นะครับมูลค่าบัญชีของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม บาทนั่นเองสำหรับใครอยากขายเนี่ยก็ขายราคานี้ตาม SteamDB ได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครอยากลดอยากเพิ่มก็ตามใจและอันนั้นคือนอกเหนือ SteamDB แล้วนะครับ นอกจาก SteamDB เนี่ยจะสามารถดูมูลค่าบัญชีได้แล้ว เรายังสามารถแคปไอ้นี่นะครับเพื่อไปใช้ในการเป็นหลักฐานของการซื้อขายว่ารหัสของเราเนี่ยสะอาดจริงไหมเคยใช้โปรเคยโดนแบนเกมอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เช่นการแบนเกม การชุมชนโดนแบนอะไรเงี้ยไม่มีเขาเขียนสถานะดีอะไรอย่างงี้นะครับ เกมที่เล่นไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง blah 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 ก็เต็มไปหมดนะครับอ่าแล้วก็มีการสุ่มเกมด้วยนะครับ นี่คือเกมเฉพาะในบัญชีแล้วนะสมมติว่าวันนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็ลองมาสุ่มใน SteamDB ดู อ่าโอ้อันนี้ไม่หนุก อันนี้ไม่หนุก โอ้นี่โอ้โอ้อะไรเนี่ย อันนี้โอ้วันนี้เกมดี Team Fortress สองนะครับ นี่เกมดีเกมดี อ่า Age of Empire เกมนี้เพิ่งซื้อเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากลดราคาอยู่แนะนำให้ซื้อเลย แล้วก็จะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาดูในนี้ได้อ่าสิ่งที่ปรารถนานี่นะครับคือเราจะเด้งมาที่หน้า Steam เลยอะไรเงี้ย คือมันเชื่อมกับ Steam เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวจะโดนแฮ็กกลัวโดนอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะอันนี้กับ Steam เขาจับมือกันนะครับ มันไม่มีทางโดนแฮ็กหรอกนะผมบอกเลย แล้วนอกจากเราจะดูอะไรเกี่ยวกับรหัสเราได้แล้วเนี่ย เรายังไปดูเกมนอกเหนือจากนั้นได้นะครับ ว่าแต่ละเกมเนี่ยผู้เล่นเท่าไหร่บ้างในหนึ่งวันนะนะดู Counter Strike คนเล่นอย่างเยอะนะครับ คือเล่นตอนนี้เป็นล้านคนอะ่ะ ก็แน่นอนนะครับ ค่ายวาวเขาทำเกมดีก็คงจะได้เกมดีอย่างนี้มานั่นแหละ Grand Theft Auto มีคนเล่นอยู่แสนคนนะ นี่ Fallout เกมนี้ลดราคาแถมเป็นเกมที่ดีมากนะครับ แสนกว่าคนที่เล่น ตอนนี้ไม่ลดแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะเออ มีอีเวนต์อะไรต่างๆบอกเรานะครับ เนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นประโยชน์ของ Steam ดี บี เนาะนอกจากดูพวกราคาราคารหัสเราแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำให้ทุกคนมีติดเครื่องไว้นะครับ มีติดเครื่องมีติดโคมเอาไว้ เอาไว้ดูพวกราคาอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปที่ Store ในแอป อ่าไม่ใช่ในแอป ในโคมนะครับ ไปที่ Store Steam เนี่ยในแอป มันก็จะมีบอกเชื่อมกับ Steam ดี บี สมมุติผมเข้านี้ อ่า เห็นไหมครับว่าด้านขวาของเราเนี่ยจะมี Steam ดี บี เด้งเข้ามา เขาจะเขียนว่า View all Steam ดี บี เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้เพื่อจะเด้งไปดูหน้ามันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบ Steam ดี บี เนี่ย และอยากให้ผมมาสอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย